รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาขักไหม
เฮ้ยไอ้คน
เฮ้ย
ทำอะไรวะ
โอ้เมื่อกี้กระโดดลงมาโดนใบหน้าน่ะ
ไหนใครไม่เห็นมีเลย
เอ้าไม่มีนี่หว่า ไม่รู้ใช่แต่ก็หิวแล้วล่ะ
อยากกินอะไรมั่งอ่ะ
ก็อะไรก็ได้นะตอนนี้
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนเก็บทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน นั้นกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ได้ไหมขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง
เฮ้ยแกแกรู้สึกไหมว่าไม่ถึงกับชอบอะแต่ก็อดคิดถึงคนนั้นไม่ได้อะอย่างวันที่พี่เขากระโดดลงมานะมันทำให้เราอะใจเต้นแรงเหมือนแรดร้อยตัววิ่งอยู่ในท้องอะ
มึงคิดถึงมันมึงมันเลวผู้หญิงใจง่ายฉันก็อยู่เรื่อง
โหเฮ้ยแกแกไปว่ามันทำไม แล้วเราอะจะเอาอะไรไปสู้เขาได้ล่ะเขาทั้งสวยเลิศเชิดแรด
แล้วมึงจะไปกลัวอะไรวะ รักแท้แพ้ระยะล้านนะเว้ย
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย
เรารู้อะว่านายอะชอบสาวฮอตชอบคนแรงๆแต่ถึงเราอะจะแรดสู้เขาไม่ได้แต่ใจเราอะแรดมาก
โอ้ไม่บอกตั้งแต่แรกรู้อย่างนี้ชอบไปตั้งนานแล้ว
เฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยใครจะมาสนใจเราล่ะ มีแต่คนแอบชอบ ไม่เห็นมีใครกล้าเข้ามาจีบเราจริงๆเลย แม่งเอ้ย
งั้นเราขอเบอร์ได้ปะ
จะบ้าเหรอ มันไม่ได้ง่ายนะ เราได้มีละ